ครับตอนนี้ก็อยู่กับผมไมค์แล้วนะครับก็วันนี้ พอดีรถผมเจอปัญหาแล้วครับก็คือน้ำมันเครื่องมันซึมออกนะครับ ก็ล่าสุดก็น่าจะซึมแถวฝั่งแกนสเตอร์หน้านะครับ ก็ ซีลตัวแกนสเตอร์เนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ว่า รอบนี้น่าจะซึมตรง คันเกียร์นะครับตรง แกนคันเกียร์ ผมก็ลองเช็คดูแล้ว ลอง โยกโยกแล้วก็ ขยับคอนดูนะครับมันเหมือนจะมีน้ำมันซึมออกมาตรงซีลนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนซีลกันนะครับแล้วก็พอดีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยเพราะว่ามันก็ถึงรอบ 2,000 แล้วตอนนี้ผมถอดตัวบังสเตอร์หน้าออกนะครับ เลขไมล์ก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์มันเอาพันเก็บไว้ คือรู้สึกเลยว่ารถมันสั่นนะครับตอนนี้ เพราะน้ำมันเครื่องมันออกเนาะ เดี๋ยวเราจะไปแก้กันเอา นี่ครับเปิดโหมด F1 <laughs> โหมด F1 <laughs> ไม่ขึ้นนะครับ แต่ดีอยู่ผมจำรอบได้นะความเร็วประมาณไหนนะครับอันนี้ ชิวๆเลยเกงขาสั้นถุงมือก็ไม่ได้ใส่เลยนะครับ โอ้ ดีนะมี5ตัว ข้างหลังไม่มีรถเนาะ เหยียบได้ไหมเนี่ย จุ๊บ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  โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ด้วยนะประเด็น อุ้ย ตกใจนึกว่าโทรศัพท์ปลิวมันอยู่นี่เฮ้อ ผู้ชายขายน้ำ พี่ดูไหมเปิดโหมด F1 พี่ ไหมเปิดโหมด F1 เลขไม่ขึ้นเลย
อะไร
เนี่ยมันขึ้นว่า F1 นะ
โอ้
นี่นะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนตัว ซีลแกนเกียร์นะครับก็จะมาอัดฉีดตัวคราบน้ำมันออกก่อน
2 4 6 6
โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ผมถอดมาตั้งแต่อยู่บ้านแล้วนะครับ
2 ใช่ฝาครอบ อ๋อไดชาร์จ
นี่นะครับจะเป็นแกนตัวคันเกียร์ที่ผมไปหามานะครับ
น่าจะฐานมืด
อันนี้จะเป็นเบอร์
30 บาทครับ
12 22 7นะครับ ตัวนี้ก็
เอาบ่จักรอบเลยนี่
20 บาทนะครับตัวนี้
โอ้ แม่
คิดว่า
ใช่
มันเขียนว่า12 22อันนี้ก็12 22 7ตัวนี้ 12 22 9
7 7 ก็วง 9ก็วงในใหญ่
9วงในใหญ่ตัวนี้วงในเล็ก
อันนี้วงในเล็กเฉยโอเคปะ
ใช่ครับ
ลุยเลยถ้างั้น
โอเค เป็นไงบ้างพี่เข้าได้ใช่ไหมครับ
เขาได้อยู่นะ เดี๋ยวพี่หาตัวช่วยก่อน
มีกาวประเก็นไหมพี่
เดี๋ยวต้องดูก่อน
เข้าได้อยู่นะพี่เนาะ
โอ้แน่นอยู่
วงนอก22เนาะ22 12
ใช่ 22
ไม่ได้เลย นี่พอดีเลย <laughs> อันนี้เราก็จะต้องพยายามเคาะนะครับให้มัน เข้าให้มันเท่ากันนะครับ
พอดีพอดีเลยเนาะบล็อกนี่เนาะ
ใช่พี่
โอเคเลยเนี่ย
โอเคครับก็เดี๋ยวมาไล่ประกอบกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาถ่ายน้ำมันเครื่องออกกันนะครับ นี่ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ
ปิดแล้ว
โอเคครับ
ปิดการขายแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็อันนี้ถ่ายออกก่อนนะครับ ก็ลองขี่ดูก่อนนะพี่เนาะว่ามันซึมออกอีกไหม